เอาเลย ได้ครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ พาเขาปลาโคกคือเก่าครับพี่น้องครับปลาโคก คือปลาสมุนไพร ล้วนๆครับพี่น้องครับ เป็นปลาโป่งที่มีสรรพ สมุนไพรมากมายครับพี่น้องครับ หลายชนิดครับ ปลาโคกก็คือ เป็นปลาที่ กึ่งภูเขานะครับ พี่น้องครับปลาโคกครับ อยู่หัวไร่ไปนาครับ มื้อนี้ พามารู้จัก สมุนไพรต้น หุน หุนไห้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งต้นหุนไห้ครับพี่น้องครับ หุนไห้ครับ เต็มปลาเลยครับปลาโคกครับ นี่ผลของเขากำลังสุก พี่น้องสุกสิเป็น ตุ้มแบบนี้ครับ ใสๆสีแดงใสงามครับพี่น้องครับ ต้นหุนไห่ครับพี่น้องครับ หุนไห่ครับ เป็นยา รักษาโรคไตนะครับพี่น้องครับ ไส้รากของเขาครับพี่น้องครับ เป็นยารักษาโรคไตครับ พี่น้องครับซอยบำรุงไตครับ ไส้รากของเขาครับ นี่เข้าขุดมาเรียบร้อยแล้วครับ รากของเขาเป็นอย่างสี่ครับ เป็นยาแก้โรคไตครับพี่น้องครับ ก็กินหอมเป็นไม้ธรรมดานะครับเนาะ เปลือกต้นของเขาครับพี่น้องครับ เปลือกต้นครับ ต้มน้ำดื่มครับ สีตากแห้งก็ได้ครับตากแห้งต้มน้ำดื่มเป็นยา บำรุงกำลังครับนี่ครับ เปลือกต้นของเขาครับ อ่าเขามีรส ต้น หุนไห้ครับ เป็นยาที่มีรสเมาครับพี่น้องครับ ใบของเขาเป็นไส้เป็นยาเบื่อป่าครับพี่น้องครับ รากของเขา เป็นยา รักษาโรคไตครับพี่น้องครับ แก้โรคไตพิการนะครับพี่น้องรากของเขานะครับ ตากแห้งต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ รากของเขาครับ เป็นหมากสวยงามครับ อยู่ในป่าโคกดีหลายครับพี่น้องครับ ต้นหุนไห่ครับ เต็มป่าเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ต้นนางอั่วครับพี่น้องครับกำลังจะออกดอกสวยงามดูนะ อยู่ในป่าสมุนไพรครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ แล้วจะออกดอกสวยงามครับกล้วยไม้ดินครับ ครับ เมื่อนี้ก็พามารู้จักต้น หุนไห้ครับพี่น้องครับ รากของเขาเป็นยา รักษาโรคไตครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงไตไตพิการครับพี่น้องครับด้วยการต้มน้ำดื่มครับ และก็เป็นยาบำรุงน้ำนมของสตรีครับพี่น้องครับ รากของเขาครับ ตากแห้งต้มน้ำดื่มนะครับเด้อ ครับ อย่าลืมกดติดตามอันนี้ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ